แล้วจุดเมืองบนอยู่ตรงไหน จุดเมืองบนอยู่ไหน บอกหน่อยดิจุดอะเราไปเจอกันจุดเมืองบน
ตำรวจมาไล่ผมคันนึงนะ
อะไรนะ
ไปรวมไปรวมเมืองบนบ้างเราจะ
ไปก็ใช่ไงก็จะไปเมืองบนนี่ไง จะไปเมืองบนกูถามจุดเมืองบนเนี่ยอยู่ไหน
ตกข้างลงไก่ครับ มันจะเป็นข้างลงไก่
ตีป้ายที่เราตีไอ้รอบล่าสุด
เจอของปล่อยศพไปแล้วนะที่ว่าเราตีไอ้ตรง
เออเออปล่อยไปเลยเนาะไปรวมเมืองบนอ่ะไปรวมเมืองบนอ่ะโต๊ะค้าป่ะ
เดี๋ยวบ้านได้หลุดตลอดแล้วป่ะ
ไม่แท็กช้ายังอ่ะแท็กใครขับอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้จอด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 ไอ้จอดจอดจอดยิงปืนมายิงยิงดิไอ้ไอ้สองคนเนี่ย
ส่งตีให้เองมาที่ไหนบ้าง
ดิ
ได้ได้
ยิงได้นั่งกับกูได้นั่งกับกูได้จุ๊บโอ้แล้วมันกระทืบมาดิมันกระทืบมาดิ
เดี๋ยวผับเหลืองมั้งอ่ะมีใครอยู่ใกล้ผับเหลืองมั้ง
ทำไมพี่ผมกำลังจะผ่านแถวนั้น
พี่พี่พี่รับพี่หน่อยรับพี่
เฮ้ยเมื่อวานนี้ไดมอนด์เฮดเจอกับ เอล เค สกอร์เท่าไหร่ครับ ไดมอนด์เฮดกับ เอล เค สกอร์เท่าไหร่เมื่อวานเนี้ยที่ไอบอลมันเล่นอะลืมถามไอบอลอะเพื่อกันพังอะ
ฝึกช่วยมั่งก็ได้
จูกำลังไป
จะรู้ไหมพี่เมืองบนใช่ไหม
ไอออนไม่ต้องเราให้บังเรา
พี่พี่เบนพี่
อ๋อเจ็ดสี่โอเคโอเค
พี่เบนพี่พี่ชาย
เป็ดกูขับรถไปอยู่นะเป็ด
ไอรีอยู่ไหนแล้วลีอยู่ไหนนะแม่
กำลังไปรับเพื่อน
ไปเมืองบนไงจะไปเมืองบน
พวกนี้ก็ยังลือกันอยู่
กูรับแล้วกูรับแล้ว
มันมาเติมน้ำมันน้อง
เราลองเปลี่ยนไปไล่เคสดู
ปั๊มเดินเสาปล่อยแล้ว
ไม่ไม่เขาปล่อยแล้วความเดี๋ยวเล่นไฟใหญ่ไฟนึงก็พักได้แล้ว
นี่วันแข่งต้องพารถเองไหมพี่
เองดิ
แต่ว่าฝั่งนู้นเขาจะไม่มีรถไปนี่นะพี่ไปเอาไปพาวอะ
จะไม่ถูกพาวนี่มันเบิกได้เลยนี่
มันเบิกได้เลย
ส่งส่งพาวนะพี่
รถเบิกได้เลย
ก็เจ๋ว
ไอ้เหี้ยมึงโหไอ้สัตว์มันนั้นแพ้เหอะไอ้เหี้ยคนมายืนนะทุกประเทศก็แพ้ทั้งหมดเลย
เป็นล้านนะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้สิงอยู่ไหนอะถึงแล้วเนี่ย
จริงจริงไอ้เป็ดไอ้เป็ด
ปากจัดเลยนะระบักจัดอ่ะ
อันปอดอ่ะถอดไปแก้ไอ้เป็ด
เอสผมเอิดเลยนะพี่
โอเคยอดจี
ไอ้ไอ้เป็ดเมื่อกี้มันโดนเราลุมนะเมื่อกี้
บ้าไปพี่บ้าไป
เป็ดโดนลุมยัดไม่ได้
ไม่ต้องมารับ
ไม่มันน่ะโดนพวกกูลุมไอ้เหี้ยสามลุมแปดอะ
หวานเจี๊ยบโมเยลกินอาการให้ก็ไม่ยอมกิน
ไป
โดนแปดเก้า
ไม่เห็นเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นตอนพูดนี่แหละ
บนนะไปโต๊ะค้ามึงบนนะ
อยู่เมืองบนแล้วเนี่ยมา
กูมาแล้วพี่อยู่ไหน
พักให้เต็มที่นะ วันพรุ่งนี้เจอกันหกโมงนะทุกคนอย่าเลทอย่าสาย
อ้อนเข้าใจไม่ได้อยากสั่งนะอ้อน
หลังตลาดเมืองบนนะใครหาไม่เจอ
โลกนอนไม่หลับไปเลยช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยจะนอนหลับเนี่ย
ตลาดเมืองบน
ต้องดู TikTok ก่อนพี่
ปั๊มเมืองบน
นอนหลับฝันดี
เดี๋ยว TikTok เล่นดูแล้วตาแข็งเลยไอ้เหี้ย
ตกร้านอะไรนะ
แข่งแค่ตานะ
อันไหนซุ้มร้านแฮมเบอร์เกอร์น่ะ
ตาด้วย
อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอ
พี่ตีแข่งแค่ตาเหรอพี่
ใช่
รวมไหนอ่ะ
เปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนชื่อช่องได้ไหมตีกามเล่นเจ็ตได้ปะ
ผมผมไม่เน้นตอนไหนนะพี่เน้นเข้าไปดูตอนที่
แสนหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้เลยแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
ดู TikTok
ลุงลุงให้รวมไหนครับลุง
ไม่ทำไมคิดแต่เงินอย่างเดียวเลยอะไรก็เงินอะไรก็เงิน
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
กับพี่กับน้องอ่ะ
อะไรก็เงินอะไรก็เงิน
วินตลอด
พี่จะเปลี่ยนทำไม
รวมไหนครับผมใหญ่
เมืองบนเมืองบนเมืองบนครับเลย
และเขาไม่กลับมาปีกว่า ปล่อยให้เธอต้องคอยท่า
ตีร้อนหน่อยแน่ตีเป็นไรตีมึงใจเสีย
ไม่ชอบยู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 อ่ะ
เริ่มไม่ชอบมึงแล้วด้วยแฟง
สวยพี่สวยสวย
ขอโทษพี่ขอโทษได้ได้ไอ้พัดมันล้อหลอกพี่แล้ว
เขาหลอกแวร์มันด่ามึงอยู่
ไหนนี่มันครับตรงไหนนี่
แต่แก๊งมีภาษาไทย
ยัง
พี่โจ
เอ้ยเอ้ยเออเออวินเทจทางนั้นทางนั้น
ไม่เบากำลัง แล้วพรุ่งนี้รันไหมนะพรุ่งนี้เข้ามาหาผมห้าโมงนะ อะไรพี่เล่นอยู่บ้านใครเนี่ยพี่ชลีไม่ใช่เหรอ กลับแล้วเหรอ
ไหนอ่ะ
แอลสุดยอด
ไลออนวินเทอร์เฟล
นี่ลุงมากี่โมง
อะไรนะก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
แกมากี่โมง
ครับพี่
ทุ่มหนึ่งเหรอ
ครับพี่
แฟงมันมีร้านหนึ่งเป็นกะหรี่ปั๊บร้านนาโคตรพ่อโคตรแม่อร่อยเลยกูบอก
กะหรี่ปั๊บ
ร้านนาที่เชียงราย
กูเพิ่งแดก
มันมันไม่
มึงไม่บอกมาขอเด็ขอขอคนเลยดิขอเด็
ไม่ฝืดเลย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวอีกอีก
มึงโพสต์พูดในวอลเลย
สามวันเนี่ยผมจะไปสอบใบขับขี่แล้วเดี๋ยวผมไปรับ
เข้ามาในเมืองนี่เดี๋ยว
ทำไมกินข้าวไม่ได้อะเพราะอะไรอะมีใครรู้ไหม
ต้องต้องตมอ่ะน่าจะตม
แดงที่เราว่าไว้อะไร
ตะวันแดงคุยเลย
ตะวันแดงที่เราว่าไว้อะไร
อย่าไปตื่นเต้นดี
นะครับขอลาพาแฟงให้เป๊ปไปกินข้าวนะ
พัด M M K K นะเว้ยมี
ดีเวท
ไม่ได้กูมีแก้วเดียว ไม่ได้หลอดกูจะหลอดหลอดกูเหลือครึ่งนึง
ฝันดีครับเจอกันพรุ่งนี้ฝันดี
ข้าว
ที่สอง
มีพี่พี่
วันนี้ผมนอนไว
พี่แล้วพี่ไม่มีแล้วเหรอพี่
อะไรนะ
เส้นหลักมองขวา
เออมีแต่สเปรย์เอาปะเลขอะไร
ไม่ได้อยู่ในกระดาษอ่ะอยู่ตรงข้างกระดาษ
เรามีใครมีกาแฟให้พัดไหมฮะไอเดียวมีกาแฟให้พัดปะ
ไม่ครับกล่องแล้ว
ได้เดี๋ยวกูจัดให้ได้มึงจะไปเนียได้เหรอ
มีเป้เป้
พรุ่งนี้ต้องมันพรุ่งนี้แน่พรุ่งนี้กบแต่เราต้องเหมือนสู้สงครามสู้กันอะ
อันไหนอร่อย
แม่งโคตรเยอะอะแม่งยิงไม่ได้ลุกอ่ะ
ร้านอาหารเชียงรายผมไม่
ด้วยนะน้องชาย
ได้ได้พี่ได้ ได้ครับผม
มึงไม่เจอกูไงเดี๋ยวกูพาไปกิน
เออไม่มีโดน
มีมีแต่เนี่ยข้าวข้าวมันไก่ให้แย่พ่อขุนอ่ะข้าวมันไก่เฮงๆอะไรอ่ะอร่อยอยู่
หูชาแล้วหูชินแล้วหูชา
ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นร้านแบบว่า
จักรพรรดิตรงหอนาฬิกา
อะไรนะ
ข้าวมันหอมกว่า
เชี่ยรถสปอร์ตที่ผมขับเลยเหรอ เอาดี เราเป็นนักออกแบบเหรอ เราเป็นนักออกแบบรถต่อเย็ดเข้ของแท้ ของแท้แท้วะ
ไอ้เหี้ยเป็ดโดนเคาะ
รอแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอขึ้นโรงพักแล้ว
เออมึงไม่มึงไม่คุยกับ
ผมรอเล่นพี่นั่นได้พี่ชาย
มึงก็ไม่คุยกับเขาดิบอกว่าผมขอหน่อยนะครับ
ด้านในด้านในจนลิ้นไก่หลุดอ่ะ
ผมผีหมูกรอบจริงนะผมกินได้ทุกวัน
ได้
มึงฟังกูนะเวลามึงตายมึงกดขอพูดอ่ะไม่อ่ะถึงจะตายตัวตายจะเสียงไม่ตายอ่ะ
ได้เลยโอ้
พี่พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟ
ลิ้นลิ้นรัว
หรอครับหรอครับยังไก่ยังเงาเลยเหรอครับไม่ไหวนะไม่ไหวไม่ไหวนะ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 
มึงตายก่อนมึงตายก่อนมึงตายก่อนไอ้เป็ด
เออแล้วแล้วแล้วคนจะคิดว่ามึงยังยืนอยู่อ่ะ
มึงต้องตายก่อนมึงต้องตายก่อนพูดดิ
ฮะ เฮ้ย เอ้ย ดีดี
พี่โนแกโพสถามว่าเจอไหน
เปิดออโต้เลยไอ้นี่ มึงถ้ามึงตายมึงต้องบอกว่าว่าให้เพื่อนมาชุบ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไฟดับเออ คือต้องเปิดแล้วน้องสองคนเลยอันนี้คือสั่งเลย เออเออไอ้คุณว่า กูเปิดไมออโต้ไอ้เฮียปั่นประสาทจะให้มันคอไฟคืนเราเว้ย
เอาเอาให้หมดอ่ะไม่สนพรุ่งนี้อ่ะเป๊ปซุงเป๊ปซี่ต้องลั่นนะ ใครอยากได้ของอะติ๊กเดียวติ๊กเดียวคือเที่ยวนรกเลย
เอ้ยบอกเขาดิว่าเจอไหนบอกเขาดิเจอไหน
ได้
ไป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 
ปั๊มบนปั๊มบน
ไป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 
ปั๊มบนเลยบอกเขาปั๊มบนบอกเขาปั๊มบน บอกเขาดิบอกเขาดิ
รถขึ้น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 รถ
ชิโร่อยู่ไหนอะ รับหน่อยดิ
บนเขานะน้องบนเขานะ ไปกันเลยไปกันเลยบนเขารอ
มึงไม่รู้เหรอ
เล่นปืนเหมือนเดิมไหมพี่ตีหรือว่าให้ปืนลงไปเล่นเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่ชาย เล่นเหมือนเดิม
ปืนเกี่ยวบอกนายตีมีมึงมีใครนะ มีมีไอคอมใช่ป่ะ
อะไรนะ
ปืนอะปืนมีใครวะปืนบนรถอะ
รถมีน้องมีบังลี
อ่า
มีปาร์ค
อ่า
มียูตะมีควินมีตี
หกคน แล้วมึงหาจังหวะลงเล่นด้วยนะ ถ้าอย่ามัวแต่ยิงอย่างเดียวนะเพราะบางคนมันกินยา
คือแล้วลงครับไม่มีปัญหาหรอก จะไล่ฆ่าปืนมันไอ้จบ
ผมผมเล่นยิงปืนฝั่งมันไม่ไม่ค่อยได้ยิง
นี่นะแล้วก็แดงกระแท
ไม่ต้องยิงมึงไม่ต้องยิงไอ้ไฟกูสั่งให้มึงไปสู้กับมันก็คือไปสู้กับมัน ที่เหลือนะ
เอาเอางี้ขอขอขอแก้จุดหนึ่งได้ป่ะเพื่อนเวลากรุ๊ปกันกรุ๊ปไวกว่านี้ได้ป่ะ แบบกรุ๊ปใหญ่อะพอเกม
มึงอย่ากลัวมึงขึ้นมาหน้าเลยมึงอย่าไปยืนหลังคนเดียวไอ้เหี้ย
เออกูเห็นด้วยนะไอไอไอลงกูไปอ่ะ
กรุ๊ปกรุ๊ปไวกว่านี้หน่อยนะเว้ยพรุ่งนี้เราไม่ได้เจอแบบนี้นะ
เอาจัดเลยไฟเมื่อกี้ถือว่าไม่สวยนะเว้ยโดนนะเว้ย
ขับเคลื่อนมาขับเคลื่อนมาขับลงมาน้องไปเจออุโมงค์
หลุดอ่ะ
มาเจออุโมงค์
จัดเลยรวมกลุ่ม
ขับมาอุโมงค์ขับมาอุโมงค์
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ไม่มึงอย่าจอดเรียบร้อยเกินมึงทิ่มเข้ามาเลยจังหวะที่กูพี่สั่งลงอ่ะมึงกลับมาเป็นแบบเป็นกองอึเลยอ่ะมาอยู่รวมกันอ่ะแล้วลงทีเดียว มันแบบพลังหน่อยเว้ยมันแพ้ยากเว้ยถ้าลงที่เดียวกัน
หมดอะแท็กลองโคมดอะ
ไปต่อบนรถได้นะครับ
รอหน้าอุโมงค์เอแซฟนะไปรอหน้าอุโมงค์เอแซฟนะรวมกันนะ ตรงสะพานเสาร์อาทิตย์ก่อนได้สะพานเสาร์อาทิตย์ไปสะพานเสาร์อาทิตย์ก่อนได้
แล้วก็จังหวะบัมรถอย่าลืมทิศตัวเองนะเว้ย
เยี่ยนินทา
นิดนึงครับนิดนึงครับไม่ต้องหวือหวา
ของแท้ของแท้ของแท้แล้วนี่ไงของแท้แท้วะของแท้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 
ไอ้ครบไอ้ครบหลังหลังคันสุดท้ายอะใครที่ขับมาถึงแล้วบอกเพื่อนว่าถึงแล้ว
หลังคันสุดท้าย
กล่องแท้กล่องแท้กล่องแท้
แล้วมาเคลื่อนเคลื่อน
กล่องแท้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 ของแท้เทวะนะของแท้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 
ที่ข้างบนไม่มี
กูนะของจริงกูนะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่
เป็นเนินหมดเลยนะ
บ้านเอแซนะบ้านเอแซนะถึงบ้านเอแซแล้วนะ
รถสเกลอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ร้อยยี่สิบโลเพื่อน
หลุดร้อยหลุดร้อย
เบาเบาเลยฟ้าเบาเลยฟ้า
พี่ทั้งทาย
ไม่เอากรุ๊ปใหญ่ดีกว่ากรุ๊ปใหญ่ดีกว่า
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจมึงจะพูดทำไมไหลแฟงมึงอย่าพูดเลยปล่อยเพื่อนเอาคุกใหญ่
ไม่ได้อยู่ของโป
เจอรถจอดเจอมันอยู่ปั๊มปั๊มปั๊มโปสองตัวสี่ตัวเลยอ่ะมัน
เล่นให้เขาเล่นรอรอก่อนก็ได้รอเขา
ปั๊มโฮมโปรสี่ตัวเออเจอละ
อันเดียวสี่ตัวพี่แล้วก็
โอ้เหมือนเดิมเหรอ
ไม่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 คือมันหายไว้ตอนนี้คุกใหญ่อ่ะคุกใหญ่อยู่นะหน้าคุกปะ
เอ้ยที่สำคัญน่ะอย่าลืมทิศตัวเองนะเว้ยมึงจำจำข้อนี้ไว้อ่ะเวลาจังหวะบัมคุกคิกอ่ะตัวว่าเสียเสียเสียองศาพยายามมาทิศตัวเองอ่ะ
เออมาที่ตัวเองให้ได้กลับมาวิ่งกลับมาไม่ตายหรอกกระโดดขึ้นรถ
ปั๊มไม่แซฟหน่อยเพื่อนมาหน้าปั๊มไม่แซฟหน่อยทุกคนต้องเปลี่ยนสนามเล่นไม่เล่นโฮมโปรเหมือนเดิมมันต้องเปลี่ยนหลายๆเล่นมันมันมันจับเกมมันไม่ได้
เขาหลังโฮมโปรมีมีเขามาดูนะพี่เห็นด้วยครับ
ปล่อยปล่อยเราไฟใหญ่เราไฟใหญ่ปล่อยเลย
พี่ผมรักคุกไม่ได้นะ
ไฟสุดท้ายเล่นเลย
ไม่มีมันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
กระจายไปรอบเมืองเข้าเมืองไปไหนไม่รู้
มันไม่อยู่หน้าคุกมันไม่อยู่หน้าคุก
เราได้แค่ไฟ
เอามันพัดไปเนี่ยยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยจะขับหนีอย่างนี้เรื่อยๆไม่ได้ไอ้เนี่ย
โดนเกียนโดนเกียนโดนเกียน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ได้เลยน้องก๊อฟได้เลยเดี๋ยวให้แม่งตัดนิ้วเลยสัตว์
ยี่สิบ
โนนี่พูดไปเรื่อยเลยเนี่ยตอนนี้เราขับไปเรื่อยแล้วน้องเราอยู่ข้างบน
โอ้โห
วนรอบเมืองอะรอบนึง
บ้านเล็ดิเปอร์
ล้อหลอกจัด
บ้านเล็บ้านเล็บ้านเล็กูเบียบ้านเล็
บาเลบาเลพี่บาเลบาเลพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
หลังบ้าน
เฮ้ยห่างยาวจัดเลยห่างยาวเป็นกิโลเลย
รอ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 หน่อยพี่
ห่างยาว
ก็น่ารอด้วยก็น่ารอด้วยห่างประมาณแปดคันแปดคัน
แม่งใช้
ไปเลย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 
เลยเล่นเลยเล่นเลย
เลย
เล่นเลยเล่นเลยเราไปปืนปืน
พยายามเล่นทิศที่เรามานะพยายามเล่นทิศที่เรามานะถ้าพวกมึงขึ้นไปข้างหน้าไปไล่ชนมันอ่ะมึงกลับมาเล่นทิศที่เรามากัน
ไอ้หลัง
เล่นได้เนินเราเนินเราบังพี่ตรงนี้เนินเราเล่นได้มึงบังมันมึงบังมัน
เปรียบนะปืน
บังมันมึงบังมัน
ได้เปรียบไล่ยิงไป
บังมันบังมัน
ชิโร่หาจังหวะถ้าเล่นได้เล่นนะชิโร่
เล่นได้ตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้บังพี่ เฮ้ยสีแดงอ่ะลึกไปแล้วถอยกลับมาได้นะมาที่เรานะ มาที่เรามาที่เรา
ใจเย็น
มาลงแล้วมาลงแล้วมาลงแล้วยิงกดได้ป่ะ
ปืนมีรถมันอยู่สะพานคุกนะพี่
ลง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 วิ่งไปได้เล่นได้ปืนยิงให้หน่อย
ปืนมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
ลงแล้วการลงแล้วามไปครับโก้โก้โก้
ต
อย่าอย่าอย่าไป
เฮ้ยมันจะ
มันกินกัน
กลับไปหลังบ้านกลับไปหลังบ้านมัน
ไม่เป็นไรเราไปเราไปกลางก่อน
โอ้ยข้างหน้าเราน้อยจัดข้างหน้าเราน้อยจัด
ไปกลางเนาะ
เห็นปะอันเนี้ยแฟมในแฟมครับปืนจะไม่ค่อยมีผลเห็นนะ ปืนจะไม่ค่อยมีผลเห็นนะ เนี่ยกูถือปืนอยู่นะด้านหลังไฟนะ เห็นนะ ปืนจะไม่ค่อยมีผลนะนะ เนี่ยยิง บางตัวก็ยิงไม่ล้ม นะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ แต่กินยากินยากันหมดก็ไม่ค่อยดี แต่มันก็จะมีคนกินยากันเนี่ยนะพวกเห็นไหมผมยิงไม่ล้มเนี่ยนะ พวกชุบเนี่ยยิงไม่ล้มเอายิงดิเนี่ยล้มเห็นไหม เนี่ยยิงไม่ล้มแล้วก็ต้องเปลี่ยนเล่น
คือของมีคมปิดตัวชุบ
ไม่ได้
เดลิเปอร์เดลิเปอร์
เฮ้ยรีเพื่อน
เดลิเปอร์เดลิเปอร์
แฟมรีเพื่อนด้วยแฟมแฟมเอาเพื่อนขึ้นมาแฟม
ริปเปอร์ริปเปอร์ก่อนเดลิเปอร์ เดลิเปอร์หมดเลย
แฟมปิดของคมแฟม
ขอคนนึงขอคนนึง
เอาเพื่อนขึ้นมา
เพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
ปืนมัน อย่าให้ปืนมันรอด
เป็ดเอาเป็ด
ปืนมันส่วนมากอยู่อยู่อยู่ในไฟหมดเลยพี่
รถแท็กอยู่บนรถ
หลังบ้าน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย
ล่วงล่วงปืนมันล่วง
หลังบ้านมันกำลังไปสามท่อพี่ตัวนึง
ปืนเคลียร์แล้วเต๋ เข้ามาเล่นในวงไฟได้เลย
ไอ้ดูเอโก้ไอ้ดูเอโก้ไอ้คอมันคุยไอ้คอมันคุยดูเอโก้ไอ้คอมันคุย
เงียบได้ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายแบบนี้เลย
ตกตกปืนมันตกปืนมันตก
เอาไว้
ยังครับ
เอาเรียก
กูประดับเป็นอะไร
ไ
ไอ้ปากกูไม่ใช่ปากมึงเป็นอะไรกูประดับเป็นปาก
ถีบดิถีบดิมึงถีบดิถีบดิมึงถีบดิ
ไอ้เหี้ย
เป็ดแทงเป็ดแทง
น้อยน้อยยากน้อย
เฮ้ยมันถีบไปกูดิ
ปีใหม่ปีใหม่ได้จังหวะปีใหม่จังหวะปีใหม่จังหวะปีใหม่
เขาเป็นไรเป็นไร เป็นลมหนอเมื่อกี้แน่เป็นลมหนอ
มามาทางมาทาง
เออมึงขับไปเลยมึงขับไปได้เลยเพราะเพื่อนเคลียร์แล้ว
เอ้ย
ได้เลยมึงเล่นได้เลย
ชุบเขาเลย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 ชุบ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 
ขึ้นเขาสามท่อไปแล้วนะ
ชุบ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 
อย่าฟรีอย่าฟรีอย่าฟรีอย่านอนอย่านอนอย่าฟรีนอนอย่าฟรี
ลุงอีกไฟไหมครับ
อีกไฟได้อีกไฟได้เขา reset อีกไฟได้อีกไฟอีกไฟอีกไฟมา
อีกไฟนึงอีกไฟนึง
จุมาเกต
เอาเลยอีกไฟนึงเหรอ
ไฟตรงไม่ในไฟไฟตรงนี่ไงไฟตรงนี่ไงเดี๋ยวชุบพวกเขาแล้วไฟตรง
เล่นดีมากเล่นดีมากทุกคน
พี่เป๊ปพี่เป๊ปมานี่หน่อย
โอ้ยแล้วก็ขยันมาด้วยเลยห่อศพไอ้พัก
สองหนึ่งหนึ่งหกหกขอข้าวหน่อย
จำตำแหน่งรถตัวเองให้ได้
โลโลคอมมีแต่เสียงไม่ได้คิวอะไรเลยคอมเอ้ย
นะปืนที่ลงไปไฟอ่ะ จำ position รถตัวเองด้วยเว้ย
ใช่เนี่ยมึงฟังนะมึงฟังนะเวลามึงมึงมึง fight อ่ะมึงดูว่าเราอ่ะมาจากตรงไหนมึงเอาตรงนั้นเป็นหลักเลยสมมุติเรามาจากตรงนู้นใช่ป่ะเราจะเอาตรงนี้เป็นหลักหรือภาพปะ ไอ้พุ่งไอ้ที่รถสมมติมึงพุ่งเข้าไปข้างหน้าแล้วอ่ะมึงต้องพยายามกลับมาให้ได้นะเว้ยต้องเอาตัวรอดให้ได้หรือว่าถ้ามึงมีเหตุการณ์ที่มึงล้มอยู่ตรงนู้นอ่ะมึงก็ต้องเอาตัวรอดกลับมาในวงให้ได้
ที่มา
เออใช่รอเพื่อนไปอ่ะ
ใช่มึงรอเพื่อนดันมามึงพยายามกระโดดขึ้นรถกระโดดหลบงั้นมันเอามึงไม่ตายอยู่แล้วเว้ยถ้ามันลุมมึงไงมึงก็มันยังไงก็ไม่ตายเว้ย
เฮ้ยแต่เราลงลงแบบบางจัดเลยว่ะเพื่อนเพื่อนเกงอ่ะพยายามลงข้างหน้าไวๆหน่อย
ตามไม่ทันเมื่อกี้น่ะเพื่อนอ่ะผมเห็นเรา
ใช่ใช่ตามไม่ทันเป็นสิบเลย
เตะปืนเยอะไปป้าเวลาเล่นบนรถอ่ะเยอะไปป้ามึงมึงดูดิว่ามึง
ไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไหม
มาเชมาเชทลายวงไฟ
ชนะขาดแบบ
เพราะวันพรุ่งนี้กูกลัวเขาลงลงกันหมดสี่สิบคนเลยไงนึกภาพป่ะแล้วเล่นปืนแล้วไม่เล่นปืนบนรถอ่ะ
อ๋อ
ลงหมดสี่
ไม่ไอออนไอออนมึงได้ลงไปไหมออน
ยิงพังนะ
ได้มันแดกยากันไงมันแดกยากันกันสี่สิบอ่ะ
มันก็ชุบไม่ได้พี่งั้นอ่ะ
ไม่มันก็ชุบมันก็ชุบไม่ได้
เราจะได้เปรียบ
เอามันเน้นมันเน้นมันเน้นไฟยืนเลยไงเอาลวดเดียวไฟยืนเลยไงนึกภาพป่ะ
เชื่อว่าลุงปืนห้า
มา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 พร้อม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 
ไม่เนี่ยถ้าเดินเป็นแผงแบบนี้ยังไงก็ไหวเนี่ยมันก็เป็นภาพแบบนี้ตลอดเลยเปิดไฟอ่ะเออเนี่ยเนี่ย
ไม้ไม้แทงเลยไม้แทงเลย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมึงจับไอเวทดีๆนะมึงอย่าให้เฮียเวทนอนนานนานนะมึงอย่าให้เวทนอนนานนะ
ได้แน่ กลางไฟยัดไปไหนครับกลางไฟยัดไปไหนไปไหนไปไหนกันไปไหนกัน
เล่นหลังไฟพี่ตีให้กินยากันไปฆ่ามันเลยปะ
ไปเลยไปเลยของคนอื่น
ไปล้มนะหลังไฟพี่กับผมหน่อยกับผมหน่อยกับผมหน่อยลุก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 ชุบอยู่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 เพื่อน
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะมันเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเอาไป โน่โน่จะเดือดเดือด ยังกายยังกายยังหาคนยังฟรียังฟรียังฟรี
มาอยู่
ช่วยดิยา
ชุบกลางไฟชุบกลางไฟเยอะ
พร้อมพี่ยุบพี่ยุบพี่ยุบ พี่ยุบ สวยลุงสวยจ้าสวยจ้า เฮ้ยพี่ยุบแล้วพี่ยุบพี่ยุบให้ครบแล้วพี่ยุบให้ครบแล้วพี่ยุบให้ครบแล้ว
เนี่ยเวลาชุบเนี่ยมึงดูโคบหน่อยเด็
สุภาพอยู่สุภาพ
ยังกาย
ช่วยเวทได้ใหญ่เวทนอนนาน
ไอ้ยี่ฟรี
การเล่นแบบนี้ก็อย่าปล่อยให้นอนดิ
ไม่ตายครับไม่ตาย
เฮ้ยใหญ่เพื่อนนอนมึงมึงเล่นแบบนี้ก็ใหญ่เพื่อนนอนมึงต้องเอาชินมือใหญ่เพื่อนนอน
หมดอย่าวิ่งข้าม
เลยชุบเลยยิงให้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
แต้ครับขออนุญาตแต้
กูไม่ตายไม่ตายกูยิงกดอยู่
ขออนุญาตแต้ครับ ไม้ตัวนี้ขออนุญาตแต้ครับ
เนี่ยมึงมึงเล่นแบบแบบเนี้ยเว้ยเปิดไฟ
ไกลมีใครหลับ
เขาวอด้วยเขาวอด้วยเขาวอด้วยพอแล้ว
เอ้า ยิงกันทำไม
ได้มึงไม่มึงไม่มองปืนมันหน่อยวะปืนบุกมึงมองหน่อยจะไม่มีปืนมายิง
ไอ้ตามันอยากเอาไงประเด็นอ่ะ
ไม่ถ้ามันมีปืนไอ้ตีไอ้ตีถ้ามันมีปืนใช่ป่ะมึงสั่งปืนลงไปฆ่ามันก็ได้นะแดกยากันแล้วก็ไล่ไปกดมันก็ได้นะ
ใช่ลุงไอ้นี่ไงมันเพื่อเราทำแล้วเนี่ย
รู้ไหม รู้ไหมชิโร่
ไปไปเจอกันที่บ้านดีกว่าไปเจอกันที่บ้านไปเจอกันที่บ้านไปเจอกันที่บ้านไปไปไปเจอกันที่บ้าน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาไวเราจะประชุมแผนกันนะเดี๋ยวเพิ่ง stream เลยนะเว้ยพรุ่งนี้เราคุยแผนก่อนไอ้เซิร์ฟรีบมานะเซิร์ฟ
ได้ได้
คุยแผนคุยแผน หรือว่ามึงจะคุยตอนนี้ก็ได้นะ มึงลงโกไวไหมล่ะหรือว่าปิดเสียงคุยกันก็ได้นะ
เขาหมดยังชุดเขาหมด
คุยเลย
รถสี่ผมขับรถ
เก็บดาวไปแล้วเล่นได้ไหม
ฮะ
ข้ามข้ามเลยนะ
โอ้เขาขึ้นกันหมดแล้วเอ้ยเอา
มามาพี่กินพี่กิน
พี่เวทไป
ไปบ้าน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 
เจอบ้านเจอ
ไปบ้านไปบ้านเจอบ้านเจอบ้าน
กินเข้ามากินเข้ามา
ไม่พี่เลย ไปไปเอาอาวุธในตู้ก่อน